นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึงนะครับหม่องโหนซิปไลน์นะครับ โหนลวดสลิงนะครับนี่ครับ
Wow.
แต่ผมบ่เข้าไปดอก <laughs> ว่า บ่กล้าเล่นนะครับย่านมันสูงนะครับ นี่ครับ จะไปหา ร้านเฝอ กิน ข้าวหาร้านกินข้าวกินอาหารกินเฝอกันครับ หิวแล้ว บ่ายโมงกว่าๆแล้ว ดูครับภูเขาสวยงามมากครับ เลาะข้างทาง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แต่เขาสวยงามทั้งนั้นนะครับ อยู่ใกล้ๆกับท่าฝรั่งนะครับ แถวนี้ก็ มองไปทางหน้าครับมีแต่เขานะครับครับ แต่ว่าดีแต่ว่าทางรถมันบ่ได้ ปีนเขาขึ้นไปเท่านั้นล่ะมันมีให้ช่องทางให้ไป มีช่องทาง ให้เพิ่นเฮ็ดทางรถไปนะครับ แต่ว่าเขาหลายอีหลีนะครับ นะครับ แต่เขาสูงๆ แขวงคำม่วนนะครับเมืองแห่งขุนเขานะครับ บ่ต่างจากประเทศจีนปานใดครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับเด้อ สิมาเที่ยวท่าฝรั่งนี่ก็บ่ไกลครับ จากคำม่วนมาก็ประมาณ10 กิโลครับ ไปจาก ท่าแขกมานะครับ จากท่าแขกมาถึงท่าฝรั่งนี่ประมาณ10 กิโล ถึงแล้วนะครับ กับภูเขา เลาะข้างทาง เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ครับ ขับรถชมวิวไปนะครับ ทางนี้ นะครับภูเขาเป็นแต่ภูเขาหินปูนทั้งนั้นครับ บ้านเฮือนเพิ่นก็อยู่ ตลอดริม เขานะครับ ตั้งอยู่ตลอดริมเขา สวยงามนะครับ นี่ก็จะเป็นกระท่อม ขายอาหารแต่ก่อนนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ แวะพักกินข้าวกันครับบัดนี้ หิวแล้ว ใกล้สิเข้าท่าแขกแล้วนะครับ แวะพักกินเฝอกัน เอาเฝอ หนึ่งที่นะแม่ค้า มีเฝอหยังแน่
มีเฝอซี้น
เอาเฝอซี้น ครับผม หนึ่งที่ พักกินข้าวกันครับ <laughs> กินเฝอกันครับ <laughs> ยังเดินทางต่อ ครับผม เดี๋ยวชิมเบิ่งเฝอร้านนี้กัน รสชาติจะเป็นยังไง มาแล้วครับ เฝอนะครับ <laughs> ถ้วยบักใหญ่เนาะครับ <laughs> ครับ เฝอนะครับ เดี๋ยวสิลองชิมว่ารสชาติเป็นจั่งใดนะครับ เฝอ ท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ นี่นะครับ แวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ท่าแขกนะครับ ถ้วยบักใหญ่เนาะครับ <laughs> ราคา 20,000 นะครับ ก็บ่แพงครับ รสชาติก็ดีครับ ถ้วยละ 20,000 ครับ แต่คิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณ 40 บาทนะครับ เอ้า บัดนี้สิได้เดินทางต่อละครับ ไปกันเด้อแม่ค้าเอ้ย ครับผม เอาหลังจาก กินเฝอแล้วนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ เดินทางต่อเข้าเมืองท่าแขกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมเมืองท่าแขกซะก่อนนะครับ คลิปนี้สิพาชมเมืองท่าแขกไป ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองท่าแขกนะครับ ตอนนี้อยู่สี่แยกไฟแดงสิไป ถ้าเลี้ยวซ้ายสิไป สะหวันนะเขตนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปปากซันนะครับ แยกนี้นะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่แยก ใหญ่ท่าแขกนะครับ ผมก็สิเลี้ยวไปทางสะหวันนะเขตก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยวมาทางสะหวันนะเขตนะครับ มารอเบิ่งเมืองท่าแขกนะครับว่า กว้างส่ำใดนะครับ รถบรรทุกกันหลายนะครับ นี่ครับคือเมืองท่าแขกนะครับ เส้นนี้สิไปทางสะหวันนะเขตนะครับ เซโน98กิโล โอ้ไกลพอสมควรอยู่ครับ เมืองเซโน แต่ว่าผมไปบ่ถึงหรอกครับผมสิ แล่นออกไปนอกเมืองท่าแขกจักหน่อยก็สิกลับมา พาไปน้องเลาะ ชม ชานเมืองท่าแขกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สิตีกลับนะครับ ขอถามแหน่ครับ อัน ทางเส้นนี้อ้อมเข้าไปท่าแขกคือเก่าบ่ครับ
แม่นแหละ อ้อมไปท่าแขก
อ้อม
ออกสวรรค์นั่นนี่
อ้อมไปนี่ฮอดน้ำโขงบ่ครับ
บ่ฮอดน้ำโขงต้องไปซื้อเส้นนั้นซื้อเลยฮอดน้ำโขง
เส้นใหญ่นะบ่ครับ
โดย
สี่แยกใหญ่เส้นนี้มันสิอ้อมเข้าไปในเมืองแม่นบ่
อ้อมเข้าไปนี่ออกเอาไปฮอดตลาดหลักสามแล้วก็อ้อมเข้าไปในเมืองได้
อ้อมไปในเมืองได้ทะลุออกไป วงเวียนน่ะ
นั่นแหละวงเวียนจราจรแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ตำน้ำของเลย
อ๋อซื้อไปก็ตามน้ำของเลยแม่นบ่
โดย
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้า
ครับครับครับ
นี่ก็คนยโสแม่คนยโส
เด้
แต่ที่มาเกิดอยู่สวรรค์เลยเป็นคนท่าลาวพ่อไทยมหาไส้แม่คนยโส
แม่คนยโส
จ้า
เนี่ยเป็นเสื้อสายไทยคือกันตัวซั่นนะครับผมก็มาแต่สกลพุ่นละ นะครับ
โชคดีเดินทางปลอดภัย
ครับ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 ถนนเข้าตัวเมืองท่าแขกนะครับ ถนนกว้าง ใหญ่พอสมควรนะครับ มาจากทางสะหวันนะเขตนะครับ เข้าไปในตัวเมืองท่าแขกนะครับ ครับ ถนนสี่เลน กว้างขวางพอสมควรนะครับ ถ้าสิเปรียบก็เป็นจังหวัดนะครับ ถ้าสิเปรียบอยู่เมืองไทยก็คือจังหวัดหนึ่งนะครับ เมืองท่าแขก ผู้ใดจะข้ามมาเล่นก็มาได้นะครับ อยู่ตรงข้ามครับจังหวัดนครพนมเลยนะครับ เมืองท่าแขก นั่งเรือข้ามจากนครพนมมาประมาณบ่ถึง10 นาทีครับก็ ถึงเมืองท่าแขกแล้วครับ มาเที่ยว กลับเมื่อก็ได้นะครับ บ่ต้องค้างคืนก็ได้นะครับ มาเที่ยวเมืองท่าแขกแล้ว ตอนแรกก็นั่งเรือกลับเมื่อก็ได้นะครับ หรือว่าสินั่งรถโดยสารก็ได้นะครับ ข้ามสะพาน แต่ถ้ารถโดยสารก็อาจสิอ้อมไกลแน่นะครับ นี่ ห้างสรรพสินค้า ก็เจริญพอสมควรนะครับ เมืองท่าแขกก็ ใหญ่โตพอสมควรนะครับ สิพาเลาะชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาไป ทางเมืองเซโนไปทางเมืองเซโปนไปสะหวันนะเขตนะครับ บ้านสร้างใหม่สวยๆงามๆมีหลายนะครับ ผมก็สิพา เลาะชมไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางนี้ซะก่อน เมืองใหญ่โตพอสมควรนะครับ เมืองท่าแขก ก็เป็นถือว่าอีกเมืองหนึ่งนะครับที่เจริญ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมก็ มาได้นะครับ นั่งเรือข้ามฟากจากนครพนมมา บ่ถึง10 นาทีครับก็ถึงแล้วนะครับค่าเรือคนละ60 บาทนะครับ ครับ ชมวิวเมืองท่าแขกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับผู้ใดเผื่ออยากมาเที่ยวนะครับเบิ่งคลิปผมแล้ว ว่าเมืองท่าแขก กว้างใหญ่ส่ำใดเจริญส่ำใดนะครับ ก็เบิ่งในคลิปผมนี่ก็ สิพอ เข้าใจแน่แล้วเนาะครับเนาะ นี่นะครับถนนเส้นนี้ก็สิไปปากซันเนาะครับ ไปเมืองปากกระดิ่งพุ่นล่ะครับ ก็สิขึ้นไปฮอดพุ่นล่ะครับ ฮอดเวียงจันทน์พุ่นล่ะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะ เส้นทางเส้นนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางปากซันเนาะครับ แต่ผมก็สิไปเลี้ยวซ้ายอีกประมาณ กิโลหนึ่งนะครับ เพิ่นบอก เพิ่นว่างั้น เลี้ยวซ้ายก็ไปแต่ตัวเมืองท่าแขกนะครับ ทางสิไปปากซันนะครับ จากท่าแขกนะครับ นะครับ เพิ่นขายของอยู่ข้างทางเนี่ยหลายนะครับ สินค้าหลายอันหลายอย่างนะครับ นี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวเมืองท่าแขกก็อย่าลืมมาแวะซื้อ แวะใช้บริการเพิ่นได้นะครับ นี่ครับ ร้านค้าข้างทางนะครับ ผู้ใดสิไปปากซันก็นั่งรถโดยสาร อยู่ท่าแขกนี่ครับ ไปได้นะครับ ตอนนี้ผมก็สิเลี้ยวกลับเข้าไป เมืองท่าแขกนะครับ หลังจากแล่น ไปตามถนนวงแหวนทางนอกแล้วนะครับ ให้พ่อพี่น้องได้ชม ถนนเส้นนอกแล้วก็สิพาเข้าไปในกลางตัวเมืองบัดนี้ครับ เลี้ยวซ้ายก็มาทางเมืองท่าแขกแล้วบัดนี้ นี่ครับ นี่คือตัวเมืองท่าแขกครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางเมืองนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียน ในเมืองท่าแขกนะครับ พาไปน้องเลาะชมเมืองท่าแขกนะครับ ตรงไปซะก่อนนะครับ นี่ก็วัดนะครับ ไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับเนาะ จากสิโค้งไปทางเส้นทางไอ้ ท่าเรือนะครับ ไปอีกสักก่อนแล้วจะโค้งลงเส้นแม่น้ำของนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ชมเมืองท่าแขกให้ทั่วเลยนะครับเมื่อนี้ นะครับตัวเมืองท่าแขกนะครับ กว้างใหญ่พอสมควรนะครับ คลิปนี้ถ่ายยาวๆเลยนะครับ นี่คือตัวกลางเมืองท่าแขกนะครับ ถามแน่เลี้ยวซ้ายลงไปนี่ไปน้ำของแม่นบ่ครับ
ได้ค่ะ
อ๋อไปเลี้ยวทางหน้าได้บ่
ได้
อ๋อครับครับ ไปเลี้ยวทางหน้าดีกว่า ผู้ใดอยากมาเที่ยวกับมาได้นะครับ มาข้ามอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ นั่งเรือข้ามเลยครับมันจังเร็ว ถ้านั่งรถโดยสารข้ามมันสิช้าแน่นะครับ นี่คือบรรยากาศของเมืองท่าแขกนะครับ ผมก็พยายามพาเลาะ ขับรถเลาะทุกเส้นทุกสายนะครับ พยายามขี่เลาะพาเบิ่งเมืองท่าแขกนะครับ ก็เป็นเมืองใหญ่พอสมควรนะครับเป็นเมืองที่เจริญพอสมควรนะครับ เมืองท่าแขกนะครับ ครับ ผมก็บ่ค่อยรู้กันนะครับประคับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องเลี้ยวลงไปทางฝั่งของนะบัด นี่ครับ เส้นนี้มาสู่แม่น้ำของแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็มาถึงด่านนะครับ ด่านน้ำของนะครับ นี่ครับ มาถึงน้ำโขงแล้วนะครับ ฝั่งนั้นก็สิเป็นนครพนมนะครับ นี่ครับ ผมก็สิเอารถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง เอารถจักรไปส่งร้านเพิ่นละบัด ผมก็สิมานั่งเรือกลับไปนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็สิเอารถจักรมาส่งเพิ่นละครับบัดนี้ เอามอเตอร์ไซค์มาส่งร้านเพิ่นแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงร้านแล้วครับ มีชัยเช่ารถจักรนะครับ นี่ครับ เจ้าของร้านเพิ่น ครับผม ตอนนี้ส่งรถจักรคืนแล้ว <laughs> เอารถจักรมาคืนเพิ่นแล้วครับ นี่ครับ เจ้าของร้านเพิ่น <laughs> ครับผม สบายดี อ๋อ ครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาใช้บริการอีกอยู่
ไปสลายวันเนาะ คือสิม่วนเนาะ
โอ้ย ไปเจอฝนแม่
ฝน 2-3 วัน
เออ ผม โอ้ย รถกว่าสิได้ออกแต่ละมื้อเที่ยง ผมนอนยมราช
อ๋อ
บ่ค่อยได้ไปไสเลย โอ้ย คาแต่ฝน
มันก็ดีอยู่ มันบ่ฮ้อน
มันบ่ฮ้อนอยู่ แต่ผมมันตีละ เวลาผมออกหา
อันนี้เนาะ
อันนั้นหน่อย ผม
มันเปียกเนาะ
ครับ มันฝนตก ผมก็บ่กล้าออกไปนำบ้านนอก ผมก็บ่ไป ย้านถนนบ่ดีนะ
ครับผม
เอาตรงๆ รถ ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ส่งรถจักรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิเดินทางไป ตม. ท่าเรือนะครับ เพื่อลงเรือกลับไปนครพนมนะครับ กลับไปเอารถอยู่นครพนมนะครับ แล้วก็สิกลับสกลนครต่อนะครับ ตอนนี้ผมส่งรถมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ย่างเลาะริมน้ำโขงไปนี่นะครับ นะครับ จะไปหาด่านหม่องลงเรือนะครับ ท่าลงเรือนะครับ นี่เพิ่นก็สร้างเป็นรูปพญานาคลงไปหาแม่น้ำโขงนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือแคมของนะครับ ริมโขงนะครับ ฝั่งท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ ฝั่งทางนั้นคือนครพนมนะครับ ฝั่งทางนั้นคือจังหวัดนครพนมนะครับ ฝั่งทางนั้น ทางนั้นคือจังหวัดนครพนมนะครับ ฝั่งทางนั้นนะครับ คือนครพนมครับ ทางนี้คือท่าแขกนะครับ ฝั่งท่าแขก ฝั่งคำม่วนนะครับ ถ้าผู้ใดสิมาเที่ยวก็สามารถมาได้นะครับ นั่งเรือประมาณ 7-8 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ข้ามมาจากจังหวัดนครพนมนะครับ มาถึงท่าแขกนี่ก็ใช้เวลาประมาณ 7-8 นาทีนะครับ นั่งเรือถึงเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาได้ 3 มื้อ 2 คืนแล้ว ผมก็สิกลับไปพักซะก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจั่งสิมีเส้นทางใหม่ ไปทางใดจั่งสิไปเตรียมตัวใหม่นะครับ EP ต่อไปผมจะเดินทางไปทางใด เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แหน่นะครับเด้อ สำหรับคลิปมาเที่ยวลาว มาเที่ยวแขวงคำม่วนนะครับ ผมไปถึงเมืองนากาย เมืองยมราช เมืองมหาชัยนะครับ ฝนตกห่ำทุกมื้อเลยครับ ก็เลยต้องกลับไปตั้งหลักใหม่ซะก่อนนะครับ ประมาณ 4 โมงแลง เรือสิเบิดอยู่ประมาณ 6 โมงแลงนะครับ เรือสิเบิดเที่ยวสุดท้าย เวลาผมก็ยังมีเหลือนะครับ เลยถือโอกาสย่างถ่ายคลิปริมแม่น้ำโขงฝั่งท่าแขกนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับ นี่ก็เป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมเรเวอรันนะครับ โรงแรมเรเวอรันนะครับ ริมของนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงด่านท่าเรือนะครับ ท่าแขกนะครับ ด่านท่าเรือนะครับ ท่าแขกนะครับ นี่ครับ ครับ ผมก็จะนั่งเรือกลับข้ามไปนครพนม หรือว่าไปเอารถ ฝากรถไว้พุ้นนะครับ ฝากรถไว้อยู่นครพนมพุ้น แล้วก็จะเดินทางกลับสกลนคร